เอาเอา
พึ่ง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 ไหมเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพีย กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาหาใจเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อกลับมาลูกรักกันนะครับ Sugar Rush ของค่าย Pragmatic หรือว่า พี พี นั่นเองนะครับเพื่อนๆเออหลังจากทะเลทลายนะครับไปเล่น พี จี บ้างนะครับเล่นเกมใหม่กระต่ายหาอะไรไม่รู้มั่งแต่ก็แตกหนักนะเกมกระต่ายนะครับวนกลับมา Pragmatic กันหน่อยนะครับเออเป็นลูกรักเลยกับ Sugar Rush นะครับเพื่อนๆก็ทุน เจ็ดเค วันนี้เออหนักๆอีกแล้วนะครับต้องทุนหนักช่วงนี้นะครับทุนน้อยไม่ค่อยรอดเออแต่จะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิมกลุ่ม Lucky Time มันคืออะไรหลักๆก็มีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆแจ้งสามค่าย พี จี พี พี แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับเพื่อนๆช่วงเวลาเกมแตกแตกหนักแตกกระจายก็ว่ากันไปนะครับเพราะแต่ละช่วงเวลาเกมมันมาไม่เหมือนกันการแจ้งเกมแตกจึงสำคัญนะครับเพื่อนๆเออแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลยถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวเบาเสียงนิดนึง แม่งดังจังวะ ไปลง พี จี อยู่นะช่วงหนึ่งกระต่ายโอ้แต่ว่าแตกโคตรโหดเลย แตกหนักมากเอาเกมเป็นฮาเลย เดี๋ยวเบ็ดก่อนสักสิบสองนะครับเพื่อนๆอืมอมยิ้ม ฮึบ ช่วงนี้ผิดพลาดยากนะความคิดกูนะ Sugar Rush ยังไงก็มานะในกลุ่มก็แตกกันเยอะนะครับเพื่อนเพื่อนแตกกันหลายคนเลย เออ ที่เห็นว่าโดนแตก Sugar Rush น้อยนะช่วงนี้นะครับแต่กูก็โดน <laughs> เป็นปกตินะครับไม่มีใครเล่นได้ตลอดหรอกเพื่อนๆเอออยู่ที่จังหวะอยู่ที่เวลาด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็คือ Lucky Time ที่ชัวร์ๆเลยคือ Lucky Time แน่นอนนะครับอืม combo โอ้โห คูณแปดสามสิบ อือหือไหนลายเสือขนาดนี้ ไปกดกันเลยดีกว่า เราไปปั่นกันเลยพันห้าไม้แรกนะครับเพื่อนๆมาสิบหมุน ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้นะครับ ให้ตัวคูณออกไวที่สุดนะครับยิ่งกระจายเต็มแผงยิ่งดีเออ แล้วมาค่อยลุ้นตัวหนักๆเอาตัวแพงๆเอาอุ้ย scatter อืมมีม่วง เกมนี้พูดถึงก็ปั่นได้นะ เพราะว่าฟรีเกมมันสามตัวไง โอ้โห อมยิ้มมาคูณหกร้อยเก้าหก ต้องสวยกว่านี้ดิเพื่อน ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่เลย เอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พันห้า โอ้โหเหลือตอนนี้สองร้อยหนึ่งบาท โอ้โห โคตรส้นตีนไม้แรก ไอสัตว์พันห้าจ่ายมาสองร้อย โอ้ยังดียังช่างใจกดเบาไว้ก่อนนะ ในใจคิดแม่งอยากจะกดแพงกว่านี้นะ เออ ดีไม่กดแพงนะครับ อืม มีเหลือง ตัวคูณ นี่มันปั่นได้นะ มารอบสอง สองพันสี่ขยับขึ้นมาหน่อย นะครับ โอ้โห เจ็ดพันก็จริง แม่งส่งไม้นี่ เห็นไหม เหลือสามพันสามแล้ว อย่าทุเรศเหมือนไม้แรกก็พอนะ ชูก้าลูกรัก <laughs> มีม่วง มีแดง มีม่วง เออ ลายแบบนี้มั่ง ถ้าได้ฟรีในฟรีนะเกมนี้บรรลัยเลยนะ คือแตกบรรลัยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ อย่าให้มันว่าวเยอะ ตอนนี้ลายสวยนะ ดูดิ โอ้เหลือห้าหมุนแล้วแป๊บเดียว เฮ้ย ดาวเขียว โอ้โห นึกว่าจะเต็มแผง เม็ดม่วงก่อน หัวใจส้มได้ไหม โอ้โห ไม่ได้ ตัวนี้ดูดิ ทองทองจอโลออกเต็มหมดเลย โอ้ย ไอ้สัตว์ รอดไหมเนี่ยกู เหลือสองหมุนแล้วแป๊บเดียว ลืมดูหมุนทุกทีเลย สองหมุน โอ้โห หาขั้วมึงเอ้ย ส่งไม้เลยเจ๊ง โอ้โห ซื้อมาเท่าไหร่วะ เกือบสี่พันใจกูห้าร้อยสองไม้ โอ้โห วิบแล้ว เดี๋ยวกูกดให้หมดเลยเดี๋ยว อีกไม้หนึ่ง ไอสัตว์ น่าเกลียดเกินจ่ายแบบนี้ โอ้โห ไม้เลขสองร้อยแปด ไม้สอง สามร้อยแปด มา ไปเลยสามพันสองเหลือห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โอ้ย วิบแล้ว ไม้ที่สามนะครับเพื่อน เจ๊งมาสองแล้ว เจ๊งแบบน่าเกลียดด้วย ทำไมนี่ไม่จ่ายกูจะรอปั่นเข้าฟรีแล้ว ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ เออ รอดูกัน แต่ไม่ซื้อแล้ว โอ้เยี่ยมมาก ร้อยแปดสิบเจ็ดตอนนี้ดูดิ ไม่ค่อยจ่ายเลย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห สามหมุน จะตกไหมในฟรี จะหล่นไหม ไม่ลุ้นแล้วกู จะหล่นไม่หล่น ไม่มาไอสัตว์เอ้ยแปดร้อยแปดสิบเก้า กดไปสามพันสอง อือหือมาดาวเขียวเอ้าพันห้า เออให้กูบ้างนะครับให้กูบ้างคืนทุนก็ยังดีตอนนี้กูไหว้มึงแหละมาเพื่อนบวกสิบ ในฟรี หมุนสุดท้ายเมื่อกี้แบบไม่หวังอะไรแล้วนะ เออ อืมไหน เอาเอาละสองพันสอง โอ้โหไม่คอมโบไม่ออกว่ะ หมีม่วงห้าสี่ พวกหมีไม่อยากได้แล้ว นี่ลูกอมสี่สองมาดิสามพันเก้า เอาละเมกาแล้ว เหลือเท่าไหร่ หกหมุน หมีม่วงหมีไม่เอาดิ เอาพวกเม็ดใหญ่ๆได้ไหม หมีแดงสี่พันหกแล้ว ดาวเขียวสามสองห้าพันหนึ่ง อืมไหน แปดร้อยกูได้ยินเสียงนั้นไหมวะ เซนเซเลชัน โหตารางโคตรสวยเลยตอนนี้สามหมุน อือหือมาร้อยสามสี่กับสามสิบเจ็ดพันแปด อือหือสามสองหัวใจส้ม โอ้โห พลิกอีกแล้วพวกมึงหกพันสามแปดสิบเจ็ด หมุนสุดท้าย ดาวเขียวแปดสิบแปด ต่อได้ป่ะโอ้โหลายยังสวย โอ้โห โคตรจะเหลือเชื่อหมื่นสองหกร้อยเก้าสิบสองพลิกนรกเฉยโอ้โหเหนื่อยสัสสัส โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆ พลิกมาเฉย โอ้โหไม้แรกกดไปพันห้าจ่ายมาสองร้อยแปดบาทไม้สองกดสองพันสี่ขยับขึ้นมาจ่ายมาสามร้อยกว่า ไม้สามทำท่าจะเจ๊งนะครับเพื่อนในฟรีตกหมุนสุดท้ายพอดี โอ้โหจ่ายสวยมาก รอดตายวันนี้ทุนสูงก็จริงนะครับ เจ็ดพัน แต่กำไรมา ห้าพัน โอ้โห ใครจะเล่นก็เล่นนะ โอ้แม่งเหนื่อยว่ะวันนี้ แต่ก็คุ้มนะครับเพื่อนๆไม้สามเสียงหน่อย เออ โอ้โห กว่าเกมมันจะจ่ายก็กินเวลานี่กี่นาทีนะ เก้านาทีนะครับเพื่อนๆ กินก็เข้าประมาณนาทีที่เจ็ดนะ เออ โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับเพื่อนๆลูกรัก ให้มานะครับ เออ ก็บวกไม่มากนะ บวกมา ถ้าตามทุนก็บวกไม่เยอะนะครับ สำหรับกูเยอะนะครับ ห้าพัน โอเคเพื่อนเดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นแบบ ทุนน้อยๆนี่บ้างหลักร้อยนะ เล่นแบบปั่นนะครับเพื่อนๆ โดยเราไม่ต้องซื้อ เออ ดูซิจะรอดไหม อ่า ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe ให้ด้วย เออ ก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ